สวัสดีครับพวกเกม Rainman นะฮะหรือชื่อภาษาไทยว่า The หวีดสยองในคืนฝนตก ซึ่งจริงเดิมทีเกมนี้มันไม่มีภาษาไทยนะฮะมีคนทำมอดภาษาไทยฉะนั้นเราจะไปพลาดได้อย่างไร จัดกันไปนะฮะสักนิดนึงจักเทื่อแน่ ซูซี่ล่ะใช่ไหมฉันต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วกด E หรือ Space เพื่อดำเนินการต่อ กินแซนด์วิชหยิบกระเป๋าแปรงฟัน E หรือ Space อ๋อโอเคผมพยายามดูปุ่ม E หนังสือพิมพ์ฆาตกรชุดกันฝนลงมืออีกครั้งมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกรายโดยฝีมือของไอ้ชุดกันฝน พบศพจมน้ำและสภาพศพนั้นถูกผ่าท้องการฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกครั้งหลังฝนตกในช่วงเย็น นี่ใช่ไหมกินแซนด์วิชเรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่งภารกิจเหลือหยิบกระเป๋ากับแปรงฟัน นะฮะไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน วิ่งไม่ได้นะทำได้แค่เดิน E O K O วาร์ปได้ มีอะไรตรงนี้โน้ต ข้อความพ่อกับแม่จะกลับมาในวันอาทิตย์นะอย่าลืมล็อกประตูด้วยล่ะรักลูกนะจากแม่ นี่ โอ้ นายกาลั่น โอเคดูเหมือนว่าเราจะขาด ปิดไฟได้เหรอ ไม่ใช่ เราจะขาดแปรงสีฟัน นี่ ฉันควรไปทำงานที่ร้านอาหารได้แล้วเดี๋ยวก็พลาดรถเมล์เที่ยวสุดท้ายอีก ไป รถเมล์เที่ยวสุดท้ายเหรอ คือทำงานกะดึก ใช่ไหม มีอะไรอีกไหม มีรถด้วยโอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมออก ฉันสามารถวิ่งได้โดยการกดปุ่มชิปช่างเป็นมนุษย์จริงๆกดชิปเพื่อวิ่งเหรอ ชิปโอเคขอบคุณมากที่เป็น tutorial ให้เรา ป้ายรถเมล์ผิดทางดีกว่า ว่าไปป้ายรถเมล์อยู่ไส คุณคลาเว่นฮะสวัสดีซูซี่อ๋อซูซี่นะฮะจะไปทำงานแล้วเหรอระวังตัวด้วยนะคืนนี้ฝนตกหนัก สวัสดีค่ะคุณคลาเว่นขอบคุณค่ะหนูน่าจะกลับมาทันก่อนที่ฝนจะตก ไปแล้วนะ ป้ายรถเมล์ อะไรวะเนี่ย สไตล์ทริกเหรอ อ่านยากเหลือเกิน เฮ้ย แอนดี้ไอ้บ้าฉันตกใจกลัวบทโทษทีซูซี่พอดีฉันสะดุดอะฉันกำลังมองหานาฬิกาของฉันอยู่ และฉันขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้นะเมแกนเขาเป็นแค่เพื่อนฉันนะฉันสาบานได้ อย่างนั้นเหรอ แล้วเรื่องเดทของเราล่ะวันศุกร์นี้ยังจะไปอยู่ไหม ฉันรีบนะแอนดี้ไว้คุยกันทีหลังนะ ไอ้ห่าอยู่ดีก็ jump scare เราตกใจหมดเลย นี่ไงป้ายรถเมล์มาถึงแล้วจ้า เอาจริงป้ายรถเมล์ก็ดูไม่ห่างไกลผู้คนเท่าไหร่นะ นั่นไง ฝนตก รถเมล์มาและจ้าสบู่หวีสยอง <laughs> ชื่อยี่ห้อสบู่นี่ฮาจริง นั่น นี่อะไร Rainman The Rainman ภาพแบบว่า8 บิต ไปละไปรถเมล์ เพลงอย่าเล้าใจไม่เอาไม่น่าใช่ทางนี้ มาทำงานในป่าเหรอ อ๋อนี่ไงมาแล้ว ไงคุณผู้หญิงมาสนุกกันไหมคืนนี้ไอ้พวกคุกคาม อย่ามายุ่งกับฉัน โรงรถของโจ นี่ไงร้านอาหารเดฟ มาเร็วทำงานทำงานทำงาน วิ่งไม่ได้ โอ้มาสักทีนะซูซี่เริ่มเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าได้แล้วนะ ขาเดฟได้เลย เสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าไหนคือกาแฟฮะอ๋อนี่นี่นี่ กาแฟ วันนี้ต้องเอาดีมากซูซี่ขอบใจนะ เราไปดูสุดทางก่อนจะได้ไม่ต้องเดินย้อน โอ้ดูเหมือนเธอจริงๆ สวยพอๆกันแหละ อะไรของมัน พ่อหนุ่มคนนี้ ขอบใจมากซูซี่เดฟขอเหมือนเดิมนะ ใช้เวลานานโคตรเลยไอ้นี่ลูกค้านิสัยไม่ดีแล้วคนนี้ล่ะ ขอพระเจ้าจงอวยพรนะหนูอันนี้คนนี้ลูกค้านิสัยดี ขอบใจนะซูซี่ใช่ไหมพักหลังเห็นคนน่าสงสัยแถวนี้บ้างไหม ที่ร้านอาหารนี้ก็มีคนน่าสงสัยเต็มไปหมดละค่ะว่าแต่ถามทำไมเหรอคะ ฉันกำลังสืบคดีเจ้าชุดกันฝนอยู่นะสิ ก็ไม่ได้อยากจะทำให้กลัวหรอกนะแต่ดูเหมือนว่าเหยื่อทุกรายจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนี้อ่ะ ระวังไว้นะซูซี่มันอาจจะเป็นใครก็ได้ใครก็ได้จริงๆดูมึงทักซะ เอาละเอาแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายไปให้คนที่อยู่ตรงหัวมุมหน่อย จัดไปหัวมุมคือตรงนู้นเนาะ คนนี้ จัดไปครับ มาดูหน้าเราจังเลยนะคุณหนู ระวังหน่อยนะคุณหนูมันชอบผู้หญิงแบบคุณหนูนะพนักงานเสิร์ฟคนก่อนก็โดนมาแล้วทานให้อร่อยนะคะ เอาจริงนะมึงพูดเพื่อ ช่วยหยิบแฮมเบอร์เกอร์กล่องหนึ่งจากหลังร้านให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เข้าหลังร้าน แฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ยฉันถูกขังอยู่ใครก็ได้เปิดประตูให้ที ชิป อ้าวแล้ว อ้าวแล้ว อยู่ๆห้องก็โดนล็อก เปิดไม่ได้อะทำไงอะ ชิบหาย นี่คือห้องเย็นเปล่าวะ ถ้าห้องเย็นโดนขังแบบนี้นี่มีโอกาสตายเนี่ย เดฟเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กอะ มีคนขังฉันไว้ข้างในค่ะประตูเปิดไม่ได้ สงสัยจะเผลอล็อกเองละมั้ง เดฟมีลูกค้าเพิ่งเข้ามานะ ไปจดรายการอาหารทีนะ โอเคเดฟดูเหมือนว่า จะไม่ได้สนใจเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ไอ้ลูกค้านิสัยไม่ดีกับลูกค้านิสัยดีหายไปแล้ว แอนดี้นี่นายอยู่ๆจะโผล่มาที่นี่แบบนี้ไม่ได้นะ ฉันแค่หิวนะซูซี่ขอวอฟเฟิลสักอันนะได้แต่แค่นั้นนะแล้วนายต้องออกไปได้แล้ว เธอจะหลบหน้าฉันตลอดไปไม่ได้นะซูซี่ ไปเอาวอฟเฟิลให้มัน ขอวอฟเฟิลที่หนึ่งค่ะเดฟ ได้เลยจ้า3 ชั่วโมงต่อมา เริ่มดึก ทำไมไม่กลับบ้านล่ะซูซี่เดี๋ยวก็ไม่ทันรถเมล์รอบสุดท้ายหรอก ขอบคุณค่ะเดฟฝันดีนะฝันดีคาเล็บ อ๋อคนนี้คือคาเล็บเหรอ คุณป้านิสัยดีไม่น่าจะมีประเด็น เอ๊ะ อะไรอะเหยื่อฆาตกรชุดกันฝนรายล่าสุดถูกเปิดเผยแล้วมีการเปิดเผยตัวของเหยื่อรายล่าสุด เธอชื่อแอชลีย์เทอร์เนอร์อดีตพนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร เชียพนักงานร้านนี้จริงๆด้วยวะ โอ้ ไอ้คุกคามอย่ามายุ่งกับกูไปแล้ว ไม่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 ฉันทำยังไงต่อไปดีล่ะ อ้าวกล้วยปิ้ง โอ้แย่ชะมัดเลยคนขับคงมองไม่เห็นเธอเลยสินะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะในร้านเมื่อกี้ฉันพูดจาไม่ดีไปนะพอดีชีวิตคู่มันไม่ค่อยจะดีอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะว่าแต่คุณก็พลาดรถเมล์เหมือนกันเหรอคะ โอ้ไม่ใช่หรอกพอดีภรรยาฉันกำลังขับรถมารับอ่ะดูแลตัวเองด้วยนะ งั้นเราก็อยู่เป็นเพื่อนมันไปก่อนไหม หรือไม่ก็ให้มันอยู่เป็นเพื่อนเราไปก่อน งั้นทำไงอ่ะวิ่งกลับบ้านเหรอ แย่จังเลยนะซูซี่ยืมร่มของฉันไปไหมล่ะพอดีฉันต้องรอเดฟปิดร้านอยู่อ่ะ ให้ฉันไปส่งไหมล่ะคุณผู้หญิงรู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร <laughs> ฮึๆฉันยอมเดินดีกว่า ถอยไปเลยพวกไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมซูซี่ พอดีฉันชอบเดินตอนฝนตกอ่ะขอบคุณสำหรับร่มนะคะ ได้ร่มมา วิ่งกันไปยาวๆ ทำงานเลิกดึกอะนะ มันก็อันตรายตรงนี้จริงๆมันไม่อันตรายหรอกถ้าไม่มีไอ้ฆาตกรก็ไม่อันตรายนะ เอ้ยอย่ามา ผมนึกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องมี something การนุกหมา เฮ้ยไกลแล้ว เฮ้ยเดินเข้าอุโมงค์ ลงรถของโจ โจเฮ้นี่เธอเด็กเสิร์ฟร้านนั้นนี่นะมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนตรงนี้คนเดียวล่ะ พอดีฉันขึ้นรถเมล์ไม่ทันค่ะก็เลยเดินกลับบ้านอยู่ คลิปปี้โจ กลางฝนแบบนี้เนี่ยนะ ให้ฉันไปส่งเธอไหมล่ะ ขึ้นรถไหม ขึ้นก็ได้ โอเคขึ้นมาเลย คิดผิดคิดถูกก็เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ดีนะที่ฉันเห็นเธอเดินอยู่วันนี้อากาศไม่ดีเลย ขอบคุณค่ะ เรียกฉันว่าโจก็ได้ฟังนะขอโทษด้วยนะที่ทำตัวแปลกๆที่ร้านอาหารพอดีฉันเป็นคนเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งอ่ะ เธออย่าเก็บไปคิดมากเลยนะที่ฉันพูดเกี่ยวกับฆาตกรที่ร้านอาหารนั่นอ่ะมันแค่แบบว่าพูดต่อเลยค่ะฉันฟังได้ ก็เหยื่อทุกรายมักจะเป็นผู้หญิงผมสีน้ำตาลแบบเธอนั่นแหละ คือฉันก็ไม่ใช่คนกลัวอะไรง่ายๆขนาดนั้นหรอกค่ะว่าแต่ทำไมฆาตกรถึงต้องตามล่าฉันด้วยล่ะมันอาจจะไม่ก็ได้ฉันแค่บอกเฉยๆบางทีเธออาจจะไปย้อมผมสีบลอนด์หรือทำอะไรสักอย่างเพื่อหนีมันละมั้ง <laughs> ขอโทษที ระวังตัวด้วยแล้วกันเมืองนี้มีคนตายเยอะเกินไปแล้ว โอเคอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเดิน ขอบคุณมากค่ะโจคุณเป็นคนใจดีมากๆด้วยความยินดีดูแลตัวเองด้วยนะมีคนแปลกๆเต็มไปหมดแถวนี้ เอานี่ไปใช้สิไฟแช็กฉันบางทีมันอาจจะช่วยให้เธอรู้สึกปลอดภัยในเวลาที่ไม่มีแสงไฟ ขอบคุณมากหลาย วิ่งนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วจ้าเฮ้ย เลยอ่ะ นักสืบปาร์เกอร์โอ้ยเหี้ยขอโทษที่ทำให้ตกใจในที่มืดแบบนี้นะ คุณนักสืบมาทำอะไรแถวนี้ฉันเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ แล้วเธอมาทำอะไรข้างนอกในเวลากลางคืนและกลางสายฝนแบบนี้ ฉันเพิ่งกลับจากทำงานค่ะคุณนักสืบคุณถามทำไมคะ ไม่ชีวิตมันแปลกไปหน่อยเหรอผู้หญิงควรจะอยู่ข้างในบ้านที่ปลอดภัยสิก็เพิ่งกลับมาฉันกำลังจะกลับเข้าบ้านจนกระทั่งคุณโผล่มาหน้าประตูบ้านฉันเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้วซูซี่อย่างนั้นฉันขออภัยด้วยไงก็ราตรีสวัสดิ์นะ ไอ้เหี้ยนักสืบเนี่ยดูน่ากลัวนะ อยู่ก็โผล่พรวดมา ล็อกบ้านยัง อ่ะโทรศัพท์ดัง เดินไปดู สายที่ไม่รู้จัก เฮ้ยมีเสียงหายใจ <laughs> เสียงแม่งฟังดูแบบหื่นมาก แค่นั้น ดูต่อ เชื่อว่าเดี๋ยวแม่งต้องโทรมาอีก นั่นไง สวัสดีซูซี่ เธอชอบหนังสยองขวัญเรื่องไหนมากที่สุดเฮ้ยไอ้นี่สครีมมะเนี่ย เจสสิก้าไม่ตลกนะฮ่าฮ่าฮ่าฉันขอโทษซูซี่ฉันแค่ล้อเล่นนะสาวน้อย เธอทำเสียงหายใจน่าขนลุกแบบนั้นได้ไงอะ เสียงหายใจลมหายใจคืออะไรเหรอ ฉันแค่ถามเรื่องหนังสยองขวัญเรื่องโปรดของเธอเองนะ หยุดเลยนะคืนนี้ฉันเจอเรื่องแปลกๆมาเยอะแล้ว พูดถึงเรื่องแปลกๆเธอยังจะเดทกับแอนดี้อยู่ไหมอะ ไม่มีทางเขาทำซะขนาดนั้นถ้าเป็นเธอเธอจะทำยังไง เจสสิก้าฮัลโหลเจสสิก้า วางสายไปแล้วไปดูหนังต่อ เดี๋ยวแม่งโทรมาอีก คราวนี้มาเคาะประตูเว้ย โอ้ ทำไม่ถูกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งเลย ส่องผ่านช่องตาแมวแอนดี้มาทำอะไรที่นี่ ไม่เปิด ฉันไม่เชื่อใจเขาไม่สนดีกว่า ไอ้นี่น่ากลัว มาทำอะไรกันครับกลางคืนบ้านผู้หญิง คริสตัลพายนิว ฆาตกรชุดกันฝนสวัสดีครับชาวคริสตัลพายผมทอดลูมิส ตำรวจเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับฆาตกรชุดกันฝนและเหยื่อรายแรกของฆาตกรคนนี้ เธอมีชื่อว่าแมรี่เบอร์เกอร์ตำรวจยังระบุตัวตนไม่ได้ในทันทีเพราะว่าสภาพศพของเธอนั้นถูกชำแหละออก ศพของแมรี่นั้นถูกพบในอ่างอาบน้ำจมอยู่ในน้ำและถูกหั่นออกเป็นชิ้นดูเหมือนว่าเธอจะโดนหนักกว่ารายอื่นๆตัวเธอนั้นเพิ่งออกจากสถานจิตเวชที่เธอได้เข้ารักษาตัวหลังจากนั้นเธอได้จับลูกชายของเธอกดน้ำชื่อของเขาคือเจสันเบเกอร์เขาได้ตายไปประมาณ8นาทีแต่ว่าก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป ตำรวจยังไม่ตัดสินใจว่าลูกชายของเธอนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับฆาตกรชุดกันฝนหรือเปล่าและทางด้านของพ่อเขาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดกันแน่ ผู้หญิงคนนั้นแมรี่หน้าตาเหมือนฉันเป๊ะเลย มีเสียงมาจากด้านบนอ้าวแล้ว อย่าบอกว่าไอ้เหี้ยนั้นเขาปีน หน้าต่างมาหาเรานะ มึงจะดูน่ากลัวเกินไปแล้ว แปลกจังฉันว่าหน้าต่างมันปิดอยู่แล้วนะ แล้วบานเนี้ย เสียงโทรศัพท์มา สวัสดีซูซี่ทำไมเธอถึงไม่ดูกระจกให้มันดีๆล่ะ หากระจก หมายถึงกระจกเนี่ยเหรอ กระจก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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากระจกมันต้องอยู่ห้องน้ำป่ะ สวัสดีซูซี่มีคนอยู่ในบ้านฉัน คุณนักสืบอยู่ข้างนอกเขาอาจจะช่วยได้ขอความช่วยเหลือจากนักสืบปาร์เกอร์ ไปเร็ว นักสืบบอย มันล็อกประตู เชียร์แล้วมันล็อกจากข้างใน ทำไงดี นั่นใครอะถอยไปฉันขอเตือนนะ มีตำรวจอยู่ข้างนอกแกงานเข้าแน่ฉันต้องวิ่งไปที่โรงรถไอ้สัส ประชิดตัวมาก ทำไงทำไง ไขควงฉันใช้เป็นอาวุธได้เผชิญหน้ากับมันหรือหนีไปทางประตูโรงรถเผชิญหน้า หนีดีกว่า แอนดี้ฉันเจอศพตำรวจอยู่ข้างนอกบ้านเธอนะฉันเห็นผู้ชายน่ากลัวแอบซุ่มอยู่ฉันคิดว่าเธออาจจะอยู่ในอันตรายนะสิ นายบังเอิญอยู่แถวนี้ตอนที่ฉันกำลังถูกบุกบ้านเนี่ยเหรอ เชื่อฉันเถอะซูซี่มันบังเอิญฉันไม่ใช่พวกชอบแอบตามนะ เรารีบหนีไปสถานีตำรวจกันเถอะห่างไปแค่ซอยเดียวเอง ไว้ใจแอนดี้ไหม ไม่อะอย่าไปยุ่งกับฉันแอนดี้ไป ซอยเดียวไปทางไหนวะ ทางนี้ป่ะ ผิดทางเอาขอโทษ โหแม่งผมวิ่งนิ้วกด ผมวิ่งนิ้วแข็งเลยอะ อย่าบอกว่าแม่งมาดักข้างหน้านะไม่เอานะ มึงจะวาร์ปได้มันเกินคนละ ซูซี่มีอะไรเหรอฉันได้ยินเสียงกรีดร้องโอคาเล็บของคุณพระเจ้ามีคนตามฉันมา อะไรน่ะมันอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้มันอยู่ในบ้านฉันฉันหนีออกมาได้ฉันกำลังจะไปที่สถานีตำรวจตอนเนี้ย ดีเลยซูซี่รถฉันอยู่ไม่ไกลคงจะไปได้เร็วกว่าตามฉันมาสิ เชียนี้ก็ดูหน้าไม่น่าไว้ใจนะ หรือมันจะร่วมมือกัน3คน ผมคิดเยอะไปป่ะ ยังไงรถฉันซูซี่ขึ้นมาสิ แต่รถมันจอดหน้าบ้านเรานะเชี่ยหลอนไปหมดแล้วตอนนี้ อ๋อนี่คนดีคนดี คนดีจริงป่ะวะ เราอยู่ที่ไหนกันอะมันเป็นโรงเก็บไม้เก่าๆไม่มีใครอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 1979 อาฆาตกรชุดกันฝนจะไม่มีวันเจอเราที่นี่แน่ๆไม่ต้องห่วง เชี่ยกูไม่อยากไปเลย ซูซี่คือฉัน ยังไม่ได้พูดถึงไอ้ฆาตกรชุดกันฝนเลยนะคะนั่นไงเธอนี่ฉลาดหลักแหลมจริงๆซูซี่ฉันเผลอพูดออกไปแล้วสินะ เสียงผิวปาก ไอ้เชี่ยนี่คุณคือไอ้ฆาตกรชุดกันฝนฉันอุตส่าห์เชื่อใจคุณอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าสิซูซี่แม้จะรู้ชื่อเขาแล้วก็ตามทีนี้ก็อยู่เฉยๆได้เลยคุณแม่ เราใกล้จะถึงแล้ว สังเกตเห็นไขควงยังซ่อนอยู่ในกระเป๋า แทงแม่ง เมื่อมีจุดอ่อนปรากฏ จบแบบที่ 7/7 แสดงว่าเกมนี้มันสามารถเล่นจบได้หลายแบบใช่ไหมงั้นผมจะลองอีกสัก2แบบแล้วกันฮะ โอเคฮะตรงนี้ผมจะลองเลือกอีกแบบหนึ่งคือเลือกไม่ขึ้นรถ เอาละงั้นตามใจเธอแล้วกันนะ ผมจะเลือก วิ่งกลับบ้านดูฮะอยากรู้ว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นั่นไง แมงดักเชือดเราอยู่ หรือเปล่าได้ยินเสียงแว่วๆอันแน่ อันแน่เห็นรถแล้ว ทำไมถึงมีรถมาจอดอะไรแถวนี้รู้สึกคุ้นๆมันดังมาจากฝั่งขวาด้วยอะ สวัสดีนั่นใครอะ มันไม่ตอบ ซึ่งดีแล้วเดินกลับบ้านนี่เป็นเรื่องไม่น่าทำเลยรีบกลับไปที่ร้านดีกว่าไปขอติดรถเดฟหรือคาเล็บกลับบ้านด้วยน่าจะดีกว่า ไปกลับไปที่ร้านอาหารจะทันไหมนั่นอะ อย่าลืมว่ามันมีรถ นั่นแน่ กลับไปที่ร้านอาหาร มันไม่น่าจะนานเท่าไหร่ มันก็ไกลนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับไกลแบบเดินไม่ไหวอะ อ้าว ชิบหอย แกเป็นใครต้องการอะไรจากฉัน ขอร้องอย่าไปยุ่งกับฉันเลยฉันจะไม่บอกใครทั้งนั้น อะไรอะ ไอ้เฮียแม่งดักเชือดโอ้ทำไมมันเร็วทำไมเหมือนมันจะตามเราทัน ผมก็วิ่งแล้วนะ ผมก็วิ่งแล้ว ไม่ทันแน่เลย มันเร็วกว่าเราหนึ่งสต็อป เรียบร้อยอ๋อ โดนจับเชือด อะไรกันนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นเกียรติมากนะที่เธอมาร่วมกับฉันซูซี่ทำตัวให้สบายล่ะ ทำไมแกถึงทำแบบนี้ฉันเคยไปทำอะไรให้แกอย่างนั้นเหรอ เธอรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าเธอจะทำอะไรกับฉันเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ก็เพราะเธอ ฉันคือผู้ที่เกิดใหม่เช่นเดียวกันกับเธอที่จะถูกชำระล้างด้วยสายน้ำชำระล้างความรู้สึกผิดออกไปชำระล้างความโกรธเกลียดของฉันที่มีต่อเธอ ลาก่อนคุณแม่ อ้าว จมน้ำตาย ศพใต้ห้วงน้ำจบแบบที่สอง อ๋อถ้าเราเลือกแบบนี้ก็จบแบบที่สองนะฮะ โอเคผมอยากจะลองอีกสักแบบหนึ่งแล้วกันตอนนี้ผมจะลองเลิกเปิดประตูให้แอนดี้ดูแล้วกัน นายไปทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันแค่ผ่านทางมาซูซี่ฉันเห็นใครไม่รู้มาทำท่าทางน่ากลัวน่ากลัวเดินอยู่แถวบ้านเธอ นายนี่นะบังเอิญผ่านมาบ้านฉันแอนดี้ได้โปรดหยุดทำแบบนี้สักที ซูซี่ฉันขอร้องเชื่อฉันเถอะชายคนนี้ดูน่ากลัวจริงๆเชื่อฉันเถอะซูซี่นั่นไง ไม่ทันขาดแคม ไม่น่าเลย เฮ้ยมาตัดไฟมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวสิฉันมีไฟแช็กของโจอยู่นี่หว่าไฟแช็กในกระเป๋า ใช้ปืนห้องนอนของพ่อฉันต้องไปเอาปืน แม่งเอ้ยมันเข้ามาในบ้านแล้วหาปืนให้เจอหาปืนให้เจอโหตื่นเต้น ห้องนอนพ่อ ห้องไหนวะ เคิร์ดไม่ใช่ ไปเร็วไปเร็วไอ้ยัดแม่เดินผิด หาปืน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  ผมเดินผิดไง มีปะ แอบอ๋อแอบได้แอบได้ พ่อพ่อพ่อโอ้ย พ่อเก็บกระสุนไม่ได้ลงรถอีกโอ้ยทำไมพ่อเอากระสุนกับปืนแยกกันขนาดนั้นนะพ่อ โอ้ กระสุนอยู่ในโรงรถอ่ะ หนีออกจากบ้าน เจอยัง ยังไม่เจออ่ะไป หนีออกจากบ้านประตูบ้าน ฮะไปแล้วเอาละนี่แหละ ยิงแม่งเลยดิ ออกจากบ้าน ดูขาสิฮะ ขาเธอสั่นดิกๆเลย โอ้โหศพบาน นั่งกับนักสืบ นั่งกับเพื่อนแล้วไอ้เย้ยมึงไม่ตายทำไมมึงไม่ตายวะ ทำไมมึงไม่ตายกลับไปซูซี่บอบลง อ่านเรียบร้อย ได้รับประทานลูกปลาย เป็นไรหรือเปล่าซูซี่ฉันได้ยินเสียงปืน ไม่เป็นไรนะมันตายแล้วมันทำอะไรเธอไม่ได้แล้ว จริงเปล่า ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากจบแบบที่1นะฮะโอเคฮะเล่นกันเป็นประมาณนี้พอฉากจบจะมีอีก4แบบนะฮะแต่ผมเล่นแค่3แบบพอ ก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะใครที่สนใจก็ไปลอง โหลดมาเล่นดูได้นะฮะเพราะว่ามันมีมอดภาษาไทยด้วยนะฮะทำให้เล่นง่ายขึ้นมากก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับเกมนี้มีแต่เพียงเท่านี้เราไปพบกันใหม่ในเกมต่อไปแล้วเจอกัน เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลังก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะตั้งแต่40 บาทยาวไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผม